สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือเรื่องราวความรักของราศีกันย์ประจำเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบห้า ราศีกันย์คะในเดือนธันวาคมนี้ดูเหมือนเส้นทางความรักของคุณจะมีความมั่นคงนะคะ เพราะว่าเขาคนนี้ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยเข้ามาเพื่อที่จะอยู่ยาวแล้วก็คงอยู่ตลอดไป นั่นคงจะเป็นอะไรที่คุณเฝ้ารอคอยและเฝ้าฝันถึงมาตลอดถูกต้องไหมคะงั้นเดี๋ยวเรามาเช็ค energy ไปพร้อมๆกันเลยในทุกๆสถานะนะคะ ราศีกันย์ท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ถามตอบด้วยไพ่ทาโร่นะคะ ก็ติดต่อแอดมินที่ไลน์แอดใต้คลิปได้เลย วันที่ประจำราศียึดตามแบบตะวันตกนะคะ เดี๋ยวแอดมินก็จะแนบมาให้ใต้คลิปนะ หินมงคลวัตถุมงคลนะคะ เครื่องประดับนำโชคก็คลิกไปที่ลิงก์ Instagram ใต้คลิปนะคะ อ่านรายละเอียด สนใจชิ้นไหนติดต่อแอดมิน ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่งค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ขอทราบเรื่องราวความรักราศีกันย์ค่ะ เรื่องราวความรักราศีกันย์ ความรักราศีกันย์คุณจะได้เจอคนที่เป็นผู้ให้อ่ะราศีกันย์ คนที่จะพร้อมให้ พร้อมที่จะให้คุณ พร้อมที่จะดูแลคุณนะคะ เป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณขอพรเอาไว้นะคะ อาจจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงไว้ ท่านก็เตรียมที่จะหาทางอวยชัยให้พรคุณอยู่นะคะ ดูสิไพ่สมหวังคุณเยอะมากๆเลยอ่ะราศีกันย์ ดังนั้นไม่ต้องกังวลนะคะ ดูสิ นานๆจะได้เจอไพ่นี้ชนกันสักทีนะคะ Hierophant กับ High Priest เนื้อคู่คู่แท้เข้ามาเยือนแล้วนะคะ เข้ามาสู่ชีวิต เตรียม celebrate เลย เตรียมแต่งงานนะคะ เตรียมสร้างครอบครัวนะ เขากำลังจะเดินทางมาหาคุณ แล้วก็อย่างที่บอกว่าจะมาอยู่กับคุณตลอดไปนั่นเองนะคะ ดูสิ สั่นเลย ดีใจอ่ะ ดีใจนะคะ เพราะราศีกันเนี่ย ในหลายๆครั้งชีวิตก็ผ่านเรื่องราวความรักที่มันลุ่มๆดอนๆเหมือนกันนะ ดังนั้นหนเนี้ยวินาทีเนี้ยเป็นนาทีของคุณแล้วสำหรับชาวราศีกันที่รักทุกท่านนะคะ จะได้เจอคนที่ดี และคนดีคนนี้จะเข้ามาอยู่ยาวกับคุณและอยู่ตลอดไปนะคะ ใน part ของเอ่อคู่ที่เป็นประเด็นปัญหา มีเกณฑ์จะกลับมาปรับความเข้าใจไหม เอ่อ ตอนนี้เขาคิดถึงคุณแล้วนะ ความคิดถึงเริ่มทำงาน แต่ต้องบอกก่อนว่าคนที่ห่างกันไปเนี้ยไม่ใช่คนที่เคยทำร้ายคุณหนักหนาสาหัส แต่จะเป็นคนที่เคยมีความเข้าใจผิดกันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเรื่องการสื่อสาร เรื่องอารมณ์ความรู้สึก หรือความไม่พร้อมในตอนนั้น แต่คนคนนี้เนี่ยเขาคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลา บางครั้งคุณอาจจะเคยฝันถึงเขาด้วยนะคะ เขากำลังคิดถึงคุณแล้วก็กำลังส่อง กำลังมองหาลู่ทาง อยู่ว่าจะติดต่อกลับมายังไงให้คุณรู้สึกไม่ตกใจนะคะ เพราะว่าคนคนนี้น่าจะห่างหายกันไปเป็นปีนะคะ แล้วก็หวนกลับมาเป็น New Love Energy เป็นรักครั้งใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าไพ่คู่แท้มันขึ้นนะ ไพ่ High Priest กับไพ่ Hierophant มันขึ้น ดังนั้นความผูกพันด้วยโชคชะตาเนี่ย มันมีระหว่างคุณกับเขา กลับมาหนนี้เนี่ย ความสัมพันธ์จะพัฒนาดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม คือเขาก็จะเปลี่ยนไปเป็นคนละคน คล้ายๆราศีสิงห์เหมือนกันนะ เอาจริงๆแล้วแปลกจัง คือถ้าใคร เอ่อ เขาเรียกว่าลัคนาสิงห์ แล้วก็มาราศีกันตรงกับของเราเนี่ย ก็ดูควบคู่ไปได้แต่คล้ายกันจัง แปลกจนขนลุกนะ แต่ว่าการกลับมาหนนี้มันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นความรักที่ดี คือทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับตัวคุณน่ะ เขาเข้าใจหมดแหละ เขารู้หมดแล้วว่าคุณต้องการอะไร กลับมาหนนี้แค่มองตาก็รู้ใจนะคะ แทบที่จะไม่ต้องพูดอะไรละนะคะ แค่มองตาก็รู้ใจ แล้วก็เข้าใจความรู้สึก ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม กลับมาหนนี้จะกลับมารักกันมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ ถ้าใครไม่ได้มีตรงนี้เดี๋ยวไปดูคนโสดนะ ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ เราดู part ของคนที่คนรักเก่ากลับมา แล้วก็ part ของคนที่เป็นประเด็นก่อน แต่ว่าคนนี้เป็นคนรักที่เป็นคนเคยรัก หรือว่าเป็นคนที่เคยรู้สึกดีที่ห่างกันไปนานมากเป็นปีเลย แล้วก็นี่แหละโชคชะตานำพาให้เขาติดต่อสื่อสารกลับมาอีกครั้ง หรือคุณเป็นฝ่ายติดต่อสื่อสารไปเอง แล้วตอนนี้กำลังคุยกันอยู่ แล้วทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดี พลังงานราศีกันเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร เกี่ยวเนื่องกับคู่แท้ที่จะเข้ามาแล้วก็คงอยู่ตลอดไปนะคะ เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เกี่ยวเนื่องกับการเดินทางไกล แล้วก็เกี่ยวเนื่องกับการสร้างครอบครัวที่กำลังจะเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีกันนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีกับรักความนี้ครั้งนี้ที่จะเข้ามาเยือนอีกครั้งหนึ่งนะ การกลับมาเพื่อที่จะอยู่ร่วมกันไปจนตลอดชีวิตของคู่แท้นะคะ ทีนี้ใน part ของคนโสด คนโสดเนี่ยไม่ได้มีตัวเลือกนะ แต่เนื้อคู่คุณน่ะจะมาเดี่ยวๆเลยคนนี้ราศีกัน เพราะเป็นสิ่งที่คุณชะเง้อชะแงแลหามาตั้งนาน เป็นสิ่งที่คุณไปอธิษฐานขอพร เขาก็ขอพรให้ได้เจอคุณนะคะ คุณก็ขอพรให้ได้เจอเขา ต่างฝ่ายต่างขอพรค่ะ และณวินาทีนี้ในช่วงเดือนธันวาคมเป็นต้นไปจนถึงต้นปีนะ เดือนมกราคม คุณจะได้เจอเขาแน่ๆ คุณจะได้เจอ คุณจะได้ออกเดท คุณจะได้ตกหลุมรักกับคนที่จะเข้ามารักคุณ อยู่ร่วมกันกับคุณไปจนตลอดชีวิตนะคะ คนที่จะเข้ามาเป็นหนึ่งเดียวกัน แล้วก็ไม่มีวันปล่อยมือจากกัน คนคนนั้นมีอยู่จริง แล้วก็กำลังจะเข้ามาในชีวิตเร็วๆนี้แล้วนะคะ ลักษณะบุคลิกของคนคนนี้อย่างที่บอกว่าไพ่อธิษฐานขึ้น คู่แท้ทางจิตวิญญาณก็ขึ้นนะคะ High Priestess กับ Hierophant ตรงตามคำขอเขาก็ขอให้ได้เจอคนแบบคุณ รูปร่างหน้าตาแบบคุณอะไรใดๆ อายุอานามก็ต้องเป็นคุณนี่แหละ คุณเองก็ขอพรให้ได้เจอคนแบบเขา รูปร่างหน้าตานิสัยใจคอ ฐานะ การงานการเงินอายุใดๆเลยก็ตามที่คุณขอพรไว้ เป๊ะทุกองศานะคะ เป๊ะทุกประการที่คุณจะได้เจอคนคนนี้ มีเกณฑ์ว่าอาจจะได้เจอผ่านทางโซเชียลมีเดียซะเป็นส่วนใหญ่นะหนนี้นะคะ หรืออาจจะผ่านทางคนใกล้ตัวนะคะ ที่จะนำพาให้คุณทั้งคู่ได้เจอเจอกัน คนใกล้ตัวอาจจะเป็นสื่อนะคะ เช่น มีเกณฑ์ต้องเดินทางไปเจอคนนี้แล้วก็เจอเขาอะไรแบบนี้ คนคนนี้ชวนให้คุณไปทำนู่นทำนี่แล้วได้เจอเขาเนี่ยจะเป็นประมาณนี้ได้ด้วย ถ้าได้เจอกันก็จะได้ผูกพันชะตาถึงขั้นแต่งงานสร้างครอบครัว แล้วก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นอย่างที่คุณใฝ่ฝันที่คุณคิดเอาไว้ เขาก็เป็นความมั่นคงในชีวิตได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ทำให้ชีวิตคุณรู้สึกมั่นคงปลอดภัยในทุกมิติอะในเรื่องของการเงินด้วย แล้วก็ในเรื่องของความรู้สึกทางใจด้วย ถ้าคุณได้เจอเขาหรือเธอคนนี้เนี่ย การแต่งงานน่าจะอยู่ภายในปีเท่านั้นเอง จะพัฒนาความสัมพันธ์รวดเร็ว แต่ว่าจะอยู่กันไปแบบยาวๆ แล้วนิสัยจะลงตัวกันมากๆแบบเต็มร้อยอ่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ เอ่อ ทีนี้ก็เหลือแต่คุณและว่าขอให้ทำใจให้สบายแล้วเตรียมโอบรับเนื้อคู่ของคุณเอาไว้ พิมพ์น้อมรับไว้ก็ได้นะคะ จะได้รับเนื้อคู่ของคุณนะคะ ใน part ของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน จริงๆแล้วมันดูเหมือนชัดนะ คนนี้ต่อให้คนคนนี้มีตัวเลือกอ่ะ เขาก็จะตัดตัวเลือกออกหมดแล้วก็เลือกคุณ ถ้าใครเจอมาแล้วไม่ได้เป็นลักษณะเขาเลือกคุณแล้วมามาหายๆนะ คุณตัดออกไปเลยค่ะ เพราะเดี๋ยวจะมีคนที่ชัดเจนกว่าเข้ามาในชีวิตและเป็นคู่แท้ของคุณด้วย อย่ารีรออย่าเสียเวลานะ เดี๋ยวเราจะพลาดโอกาสได้เจอคู่แท้ของเรา จะมีความชัดเจนเกิดขึ้นนะคะ คนคนนี้จะพูดกับคุณแล้วก็เสนอ offer คุณเลยว่าเขาตกลงปรงใจแล้วแหละ หรือว่าถ้าเป็นคุณผู้ชายคุณผู้หญิงของคุณก็ยอมรับรักแล้วล่ะ ตกลงเป็นแฟนกับคุณแน่ๆ ส่วนคุณผู้หญิงคุณผู้ชายของคุณก็จะบอกคุณเลยว่าเขาตกลงปรงใจแล้วแหละ ว่าเขาจะเลือกคุณนะคะ จะโฟกัสมาที่คุณคนเดียว แล้วก็จะเดินทางมาหาคุณ ถ้าเป็นคนไทยด้วยกันก็จะเดินทางมาบ่อยมากด้วย มาสานสัมพันธ์นะคะ ส่วนถ้าเป็นชาวต่างชาติเนี่ย เดินทางมาบ่อยเหมือนกันปีนึงอาจจะอยู่ประมาณ ห้าหก ครั้งได้ที่เดินทางมาหา นะคะอยากจะมาสานสัมพันธ์อยากจะมาใช้เวลาอยู่ร่วมกันแล้วดูเหมือนว่าแนวโน้มมันพัฒนาเป็นไปในทิศทางดีไพ่ขึ้นไปเป็นเชิงบวก คุณทั้งคู่มีโอกาสจะได้คบกันถึงขั้นแต่งงานสร้างครอบครัวสร้างอนาคตร่วมกันในภายภาคหน้าได้เลยคือเจอกันแล้วพัฒนาความสัมพันธ์สิบเดือนเนี่ยและอีกสิบเดือนอาจจะถึงแต่งได้นะคะ ถ้าพลังงานเขาตรงตามนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าเขามามาหายหายแล้วไม่ได้ชัดเจนอะไรกับคุณเลยภายในเดือนธันวาคมนะคะ เลิกนะคะเปิดโอกาสให้ได้เจอคนที่จะชัดเจนกว่าเข้ามาในชีวิตนะคะเพราะมันจะถึงเพราะคนคนนี้เป็นคู่แท้จริงๆที่จะเข้ามาผูกพันชะตาแล้วก็จะคงอยู่กับคุณไปจนตลอดชีวิตนะคะขอให้ได้เจอแล้วคนคนนี้จะตรงตามแรงบุญแรงอธิษฐานทั้งหมดทั้งมวลนะ เอาล่ะทีนี้มาถึงคนมีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็นกันบ้างแพลนการแต่งงานเกิดขึ้นแล้วแล้วก็ราศีกันระวังนะอาจจะถูกคุกเข่าขอแต่งงานแบบเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นเพราะดูสิไพ่ High Priestess กับ Hierophant ขึ้นมาคู่กันเลยอ่ะเขาเป็นคู่กันก็เป็นคู่ศีลเสมอกันคู่ทางจิตวิญญาณด้วยนะคะไพ่นักบวชหญิงนักบวชชายนะคะพลังงานออกมาบอกว่าอาจจะถูกเซอร์ไพรส์ขอคุกเข่าขอแต่งงานในเดือนธันวาคมนี้นะอาจจะเป็นปีใหม่เป็นปีที่ดีของคุณไม่เดือนธันวาคมนี้ไม่สิ้นปีนี้ก็ต้นปีหน้าแหละยังไงต้องถูกขอแต่งงานถูกขอมั่นหมายแหวนมั่นลงนิ้วแน่ๆนะและทำให้คุณใจฟูเลยจะได้รับโชคลาภจะได้รับการเอาอกเอาใจจากคู่รักของคุณนะคะสำหรับเดือนธันวาคมนี้จะได้ท่องเที่ยวจะได้มีความสุขได้ใช้ชีวิตได้ของขวัญที่มีค่าจากคู่ของคุณแล้วก็จะมีการวางแผนอนาคตต่างๆในเดือนธันวาคมนี้แล้วก็ดำเนินการตามแผนการทุกอย่างนั้นทันทีนะเพราะไพ่ Chariot ขึ้นแต่ท่านอาจจะต้องเตรียมตัวแล้วนะต้นปีหน้าเตรียมเรื่องเอกสารการเดินทางไปเรื่องเกี่ยวกับมั่นหมายแต่งงานกับคู่ของคนที่ต่างประเทศถ้าเป็นคนไทยด้วยกันก็อาจจะเตรียมเรื่องเอกสารเรื่องอสังหาริมทรัพย์เรื่องบ้านเรื่องที่อยู่เรื่องเรือนหอต่างๆไว้สำหรับอนาคตร่วมกันซึ่งมันจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้เกณฑ์การแต่งงานมีสูงมากๆเลยราศีกันย์หนนี้นะคะถือว่าดวงความรักของคุณราศีกันย์ในช่วงเดือนธันวาคมเป็นดวงความรักที่สดใส มีความสุขสมหวังนะคะอบอุ่นปลอดภัยสบายใจก็ขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะในเร็วๆวันนี้นะสำหรับราศีกันย์ที่รักทุกท่านนะเอาล่ะเป็นกำลังใจให้นะพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ